สวัสดีค่ะ FC ทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ สดๆร้อนๆ เห็นท้ายไหมคะ ลองเดาดูว่าเป็นรถอะไร แต่วันนี้จะเร่งรีบหน่อยนะคะ วันเสาร์นักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบรัวๆเร็วๆนิดนึงค่ะ น้องนะคะเป็น Honda Civic ตาโต VTEC ค่ะคันนี้ สภาพนี้เกรด B นะคะ น้องเป็นสีบรอนซ์ทองค่ะ สีสวย สีสวยอยู่นะคะ ไม่ได้ขี้เหร่ดูได้ดูดี น้องเป็นปี 97 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ตาโต เกียร์ออโต้จ้ะ ไปดูเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องเป็น 1,600 นะคะ แล้วก็จะมี กรองเปลือยหรือกรองกระดูกงูนะคะ แต่งรถสวยๆค่ะ น้องใช้น้ำมันอย่างเดียวค่ะ ไม่แก๊ส ระบบดิสเบรก4ล้อนะจ๊ะคันนี้ ดิสเบรก4ล้อค่ะ ไปรัวนิดนึงนะคะ คันนี้สภาพโอเคสวยค่ะ ภายในไม่มีแตกหักนะคะ เจ้าของดูแลดี สภาพโอเคเลยค่ะ ข้างในจะเป็นเบาะผ้า สวยๆ ภายในสีเทา น่าจะเทานะคะ เนาะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ คันนี้ขับไกลได้หายห่วง ความร้อนไม่ขึ้น เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง ช่วงล่างแน่นหนึบโอเคค่ะ รถใช้น้อยสภาพเลย สวยนะคะ สภาพดีเลยแหละ เครื่องเกียร์เปลี่ยนครบสมบูรณ์ค่ะ พวงมาลัย power แอร์เย็นค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องแอร์ สวยนะ เบาะผ้าไม่มีขาดด้วยนะคะทุกคน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กสวยงามดีอยู่ แล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลังท้ายเก็บของได้เยอะนะจ๊ะ กว้างเลยค่ะทุกคน เนี่ย ยัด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 เข้าไปได้เลย มีของอะไรก็จับใส่เข้าไปนะคะ สวยนะคันนี้ ใครสนใจก็ทักเพจทักไลน์ได้เลยนะคะ ด่วนๆนะ เพราะว่ารถมาไวไปไวมากเลยค่ะทุกคน ภาษีต่อให้ถึงปีหน้าเลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนเลย แล้วก็มีรายการที่เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งซ่อมไปด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนที่ซ่อมก็จะเป็น ตรวจสอบระบบแอร์ให้นะคะ เปลี่ยนหม้อน้ำ แล้วก็ของแต่งก็คือกองกระดูกงู ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะ สวยๆ วันนี้ไปไวนิดนึงนะคะทุกคน สรุปสภาพโอเค คันนี้สภาพเกรด B ก็สวยอยู่นะคะ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังช่วงล่างแน่นหนึบ เกียร์เข้าครบทุกอย่างทุกเกียร์ แอร์เย็นฉ่ำเดินทางไกลได้ หายห่วงนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวมาถ่ายคันใหม่ให้ดูเด้อ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจ รถ ใจร้อนโทรหาเฮียโดยตรงได้เลย เบอร์ที่ให้ในเพจคือเบอร์เฮียนะคะ เฮียจะให้รายละเอียดทุกอย่าง บ๊ายบายค่ะ